สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับสตาร์อีกแล้วเนาะวันนี้เดี๋ยวสตาร์จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำกับข้าวกับสตาร์นะคะ เป็นอาหารวีแกนเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ตามเลยค่ะ
วันนี้นะคะสตาร์ก็มาทำผัด Tempeh นะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับผัดพริกนั่นเองนะคะ สตาร์ก็จะมีพริกแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นหอมกันนะคะ หอมที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ หอมหัวใหญ่สีขาว แล้วก็หอมหัวใหญ่สีแดงนั่นเองนะคะ สิ่งที่ใช้นะคะก็จะเป็นเหมือนพริกแบบพริกหยวกอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันนิดนึงนะคะ เราก็สตาร์จะใช้พวกน้ำมันกระเทียมอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนั่นเอง เราก็จะใส่ซอสนะคะ ที่เป็นซอสเห็ดนะคะ แล้วก็พวก ตัวซอยซอสหรือว่าซอสถั่วเหลืองนั่นเองนะคะ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ ที่เป็นน้ำปลาวีแกนเนาะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ หอมที่สตาร์ปอกแล้วนะคะ ก็ไปล้างเขานะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้สุกง่ายๆนั่นเองนะคะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ สตาร์ก็ รื้อจากตู้เย็นมานะคะ แล้วก็ได้ต้นหอมมานะคะ ก็เอาไปล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะหั่นนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ทำอะไรแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าอยู่คนเดียวก็เลยทำอะไรที่มันไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสตาร์ก็ทานวีแกนแล้วก็หันมาทำอะไรที่มันแบบรวดเร็วทันใจนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลงไปทำงานด้านล่างต่อนะคะ ตอนนี้สตาร์ขึ้นไปทำกับข้าว แล้วเดี๋ยวพอทานข้าวเสร็จนะคะ ก็จะมีคุยงานกับพี่เขานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพรุ่งนี้ก็จะมีลูกค้าแต่เช้าเลยนะคะ สตาร์ก็ทำกับข้าวไว้ทานตอนเย็นนี้ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ก็จะใส่กล่องแล้วก็เอาไปทานที่ทำงานด้วยนะคะ ก็จะมีพริกนะคะที่ซื้อมาจากร้านเอเชียนั่นเองนะคะ อยู่ที่นี่ก็มีครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ แบบของที่เราจะซื้อมาทำกับข้าวเนี่ยง่ายนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ช็อปแล้วก็อยู่ใกล้เมืองนะคะ เดินไปประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วนะคะ ซึ่งพริกตัวนี้นะคะ มันไม่ได้มีรสเผ็ดนะคะ แต่มันก็ทำให้รู้สึกว่า เราได้ทานผักด้วยนั่นเองนะคะ สตาร์ก็ชอบมากๆนะคะ แล้วก็ผัดกับ อ่าได้หลายเมนูเลยนั่นเอง เราก็ชอบ เราก็ซื้อมาตุนไว้ในตู้เย็น ซื้อมาเก็บไว้ประจำเลยนะคะ นี่คือส่วนผสมนะคะ ก็จะมีหอมแดง หอมขาวนะคะ เป็นหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีพริกนะคะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น Tempeh นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนการหมักของถั่วเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แทนเนื้อได้มีโปรตีนค่อนข้างสูงนะคะ การที่จะทานวีแกนเนี่ยก็คือเราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาแหล่งโปรตีนที่มันมีโปรตีนเยอะๆอย่างนี้นะคะ แล้วตัวนี้มีโปรตีนเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอร่อยด้วยนะคะ แบรนด์นี้สตาร์ชอบมากเลยนะคะ แล้วเนื้อเขาค่อนข้างที่จะ firm แล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ แล้ว texture เวลาเราทำกับข้าวเสร็จแล้วเนี่ย texture เขาอะเหมือนคล้ายๆกับเนื้อสัตว์เลยนะคะ เขามาเป็นก้อนๆอย่างนี้ แล้วเราก็หั่นตามที่เราชอบอะนะคะ จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ แบบทำตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ วันนี้สตาร์ก็จะหั่นแบบนี้ แล้วก็หั่นเป็นแบบสี่ชิ้นอีกทีหนึ่งให้มันเล็กๆนะคะ ชิ้นพอดีคำแบบนี้เนาะ จะได้แบบทานง่ายๆนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นแบบเหมือนผัดน้ำมันหอยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งง่ายมากๆนะคะ แล้วอะไรที่เราทานไม่หมดเราก็จะเก็บไว้ใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ไว้ทานต่อสำหรับวันพรุ่งนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ง่ายแล้วก็ได้เวลาเดี๋ยวมาผัดกันเนาะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ใช้น้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันพืชหรือว่าแบบพวกน้ำมันดอกทานตะวันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็น อ่า สตาร์มีน้ำมันมะกอกผสมกับน้ำมันพืชอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขามี infuse แบบ garlic อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ที่เป็น อ่า เขาเรียกน้ำมันกระเทียมนะคะ มีกลิ่นหอม ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันดอกทานตะวันหรือว่า sunflower oil นะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็ใส่ Tempeh ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดไปประมาณ ห้าถึงแปด นาทีนะคะ ให้เขาสุกแล้วสตาร์ก็ใส่ soy sauce หรือว่า ซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นซอสเห็ดหอมนะคะ เราก็จะใส่นะคะ ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ ได้มีรสชาติเหมือนเวลาเราผัดเนื้อสัตว์อื่นๆทั่วไป แต่ว่าอันนี้นะคะเป็น Tempeh นะคะ แล้วสตาร์ก็ใส่ผักนะคะ แล้วผักให้ผัดไปสักพักนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มาเติมน้ำปลาที่เป็นวีแกนนะคะ หรือใครจะไม่ใช้น้ำปลาเราใช้แบบพวกซีอิ๊วขาวอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ สตาร์เติมน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดไปแบบนี้นะคะ ให้ผักเขาแบบงวดนะคะ ยุบตัวแล้วก็ดูน่ารับประทานนะคะ สตาร์ก็ อันนี้นะคะ ตักใส่จานเสร็จแล้วก็แบ่งใส่กระปุกนะคะ แบบนี้ เพราะว่าผัดเยอะก็เลยแบ่งไว้ทานสำหรับพรุ่งนี้ด้วยนั่นเองนะคะ จะได้ไม่ต้องทำกับข้าวหลายรอบเนาะ จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะ ช่วงนี้อย่างที่ว่านะคะ งานเยอะมากๆเลย ก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ นี่คือ ใส่กล่องไว้สำหรับทานพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้สตาร์ก็อยากจะทานข้าวผัดน้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาสูตรเจนะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกแบบ chili oil แล้วก็มี mushroom หรือว่ามีเห็ดนั่นเองนะคะ สตาร์ก็ใช้ข้าวที่หุงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เอามาผัดนะคะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ อยู่คนเดียวทำทานที่แบบ รวดเร็วนะคะ ก็จะมาผัดข้าวนะคะ ก็ใช้น้ำพริกเผาที่ซื้อมา แล้วก็ผัดๆนะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับอาหารที่เราทำนั่นเอง ใช้เวลาในการผัดนะคะ ไม่นานเลยนะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางๆนะคะ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะตักเสิร์ฟได้แล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คืออาหารเย็นของสตาร์วันนี้นะคะ แล้วสตาร์จะทำอีกหนึ่งวิดีโอนะคะ ที่จะทำเป็นของหวานนะคะ ซึ่งมีวัตถุดิบไม่กี่อย่าง เดี๋ยวมาดูกันในวิดีโอหน้าเนาะว่าสตาร์จะทำของหวานอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะ เป็นสูตรวีแกนเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี ingredient แค่ สองสาม อย่างเองค่ะ เดี๋ยวตามมาชมกันในวิดีโอหน้าเนาะว่าแบบ vegan food idea ของสตาร์เนี่ยมีอะไรบ้าง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูอาหารวีแกนของสตาร์นะคะ เมนูที่ทำเป็นเทมเป้นะคะ เทมเป้ผัดนะคะแล้วก็ เป็นข้าวนะคะ ข้าวก็เป็นข้าวผัดน้ำพริกเผา ซึ่งทำมาจากเห็ดนะคะ เป็นน้ำพริกเผาแบบนี้นะคะ แล้วเป็นเหมือน chili oil อย่างนี้เนาะ ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ